สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเพื่อนๆชาวโซเชียลทุกคนนะคะ วันนี้ที่ผู้อัดวิดีโอขึ้นมาก็คือว่าพอดีว่าลิปนีออนที่บุ้งโพสต์ขายใน Facebook นะคะ คือตอนนี้บุ้งสั่งสีส้มมา test ก็คือว่า ตอนนี้นะคะสีส้มมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมาทา test สีให้เพื่อนๆดู แต่บุ้งจะบอกก่อนว่าลิปนีออนนี้นะคะ มันจะสะท้อนแสงก็ต่อเมื่อเพื่อนๆอยู่ในผับ หรือในไฟ black light เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทาสีกันเลยดีกว่า รอสักครู่นะคะ
เวทีสภาปฏิรูปของประเทศที่จะเปิดนั้นเป็นเวทีสาธารณะ
อืม นี่เลย
อยากให้ ดีเบตกับรัฐมนตรีกระทรวงข้างนอกจริงๆแล้วไม่ได้เป็น ก็ไม่ว่าเป็นเวทีสภาเป็นที่ที่เป็นเวทีสาธารณะ
ส่วนขั้นตอนการคัดเลือกคณะกรรมการสภาปฏิรูปนายกรัฐมนตรียืนยันว่ามีความโปร่งใสเพราะเป็นบุคคลที่มาจากหลากหลายสาขาอาชีพ รัฐบาลไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังเห็นสถานการณ์การชุมนุมขณะนี้โดยยืนยันว่าจะเข้ามาแทนสถานการณ์ให้เป็นไปตามกติกา และมีการดูแลได้ ในขณะที่รัฐบาลและพรรคก้าวไกลได้หาความเห็นหลายประเทศซึ่งเปรียบเสมือนแบ่งเป็นประเด็น ความที่มีความสำคัญของคณะรัฐมนตรีสามคนที่สามารถออกความเห็นได้ในฐานะภายใต้กฎหมายทั้งนี้สำนักงานเพิ่มจะแถลงการตามหลักสากลที่
ก็เสร็จแล้วนะคะ
นายกรัฐมนตรีแถลงบ่ายสองที่จังหวัดเชียงใหม่โดยเดินทางมายังแขวงการทางเชียงใหม่ที่สามอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เพื่อรับฟังปัญหาต้นทางคมนาคม
ก็จะได้สีอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีส้ม นะคะ
ฟังปัญหาของคนถนนชนบท การพัฒนาท่าอากาศยานเชียงใหม่
สีก็โอเคนะแล้วก็
การก่อสร้างศูนย์ประกอบการท่าอากาศยาน
ต้องลองเข้าผับดูค่ะ เพราะว่าถ้าอยู่ในไฟผับเนี่ยไฟ
รวมถึงการแก้ไขปัญหา
black light มันจะสะท้อนแสง
ของคณะองค์กรเชียงใหม่เพื่อรองรับการ
วันนี้ก็บ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ภาค จังหวัดพื้นที่เครือข่ายเกษตรกร
บ๊ายบายค่ะ